นุ้ย V88 สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ นุ้ยก็จะพาพี่ๆมาดูรถภายในโชว์รูม V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการของเรานั่นเองนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยก็มีโปรโมชั่นนะคะ มาแจกให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ที่นี่เรามีรถให้เลือกหลายร้อยคันมากๆเลยนะจ๊ะ แบรนด์หลักๆที่เรามีเลยตอนนี้นะคะ คือ Toyota แล้วก็ Isuzu นั่นเองนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะคะ รถกระบะตอนเดียวเนาะ รถตู้นะคะ หรือว่า รถตอนเดียวที่มีตู้ทึบนะคะ สนใจรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยพาเดินดูรอบๆกันก่อนเนาะ ใครอยากดูรุ่นไหนอยากทราบราคารุ่นไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยเนาะ รถทุกคันที่นี่นะคะ มีการรับประกันให้หลังการขายทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ผ่อนหมดสามารถโอนรับเล่มได้เลย 100% รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะ V88 ของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยนะจ๊ะ ตั้งแต่เวลา 8:30 นถึง 5:30 นเลยนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนขับรถผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ แวะเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะจ๊ะ ร้านของเราอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะจ๊ะ นี่เลย อยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ ติดกับปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ เยื้องๆกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่บนถนนบางพลีกิ่งแก้วนั่นเองนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนขับรถผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาดูรถมาพูดคุยมาทดลองนั่งขับกันได้นะจ๊ะ ใครที่ดูไลฟ์ของนุ้ยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าอยากรู้กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะ แล้วนุ้ยจะแจ้งโปรโมชั่นเนาะ มีทั้งรถกระบะและรถเก๋งนะคะชอบแบบไหนรุ่นไหนสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้เช่นกันนะคะที่เบอร์ 0833049856 นะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนมาไม่ถูกยังไงเนาะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วหนุ่ยจะส่ง location ไปให้เนาะว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ โปรโมชั่นออกรถกับนุ้ยวันนี้นะคะนุ้ยให้พี่ๆขับฟรีเป็นเวลา 45 วันเลยนะคะ 1 เดือนครึ่งนั่นเองเนาะ และยังแถมดอกเบี้ยให้อีก 0% นาน 12 เดือนด้วยนะคะและยังมีบัตรเติมน้ำมันมอบให้ด้วยมูลค่า 1,000 บาทในวันออกรถนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ ในวันรับรถเนาะ และยังมีแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้อีกด้วยนะคะรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน 3 เดือนนะคะ และยังฟรีค่าแรงค่าช่าง 1 ปีเต็มอีกด้วย เดี๋ยววันนี้นะคะนุ้ยพาพี่ๆมาดู Toyota Revo คันนี้ก่อนเลยนะคะ เป็น Revo J Plus คันนี้เนาะ ใครอยากดูรถคันไหนรุ่นไหนนะคะสามารถ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะก่อนอื่นเลยรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยก่อนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สำหรับ Toyota Revo J Plus คันนี้นะคะนี่เลย กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะพี่ๆจ๋า นี่ สำหรับรถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนั่นเองเนาะ เป็นโฉมเดิมๆเลยนะคะเป็นล้อเดิมๆเลยที่มาจากโรงงานนะคะเครื่องยนต์เดิมๆเลยเนาะ กระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมนะคะแล้วก็ยังมี ไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนมือจับของเขาตรงนี้นะคะก็เป็นโครเมียมเช่นกันเนาะเดี๋ยวนุ้ยพาเข้าไปดูภายในกันนะคะ อยากดูรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูเนาะ ใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ สำหรับภายในของ Toyota Revo J Plus คันนี้นะคะเป็นโทนสีดำล้วนเลยนะคะ เบาะใหม่มากๆเลยนะจ๊ะ เป็นโทนสีดำล้วนนั่นเองนะคะ ด้านข้างแผงประตูตรงนี้นะคะ มีปุ่มปรับไฟฟ้าด้วยนะคะใช้งานง่ายมากๆเลยสำหรับ J Plus คันนี้เนาะ นี่เลย ภายในก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับรถกระบะ Toyota Revo J Plus คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆคนไหนที่เครดิตดีประวัติดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าพี่ๆคนไหนที่ไม่มีเครดิตที่อยากดาวน์ก็ สามารถทำดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 19,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ เพียงเดือนละ 8,065 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 เดือนนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนอยากดูรุ่นไหนนะคะ อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าโทรสายตรงมาหานุ้ยก็ได้เช่นกันนะคะ ที่ 0833049856 นั่นเองนะจ๊ะ มาเจอกันช่วงเที่ยงแบบนี้นะคะ อาชีพไหนก็ออกรถได้เช่นกันนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลย สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้รถไว้ใช้นะคะ ตอนนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า แล้วตอนนี้นุ้ยก็มีโปรให้พี่ๆขับฟรี 45 วันด้วยนะคะ รีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ จองออนไลน์เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยเนาะ แต่ละบุคคลแต่ละอาชีพนะคะ จะใช้เอกสารไม่เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น พนักงานบริษัทเนาะ ใช้แค่บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement แล้วก็สลิปเงินเดือนนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากออกรถนะคะทำอาชีพอะไรกันอยู่ สามารถสอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนุ้ยจะแจ้งนะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แต่ไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสเพื่อที่ให้พี่ๆได้รถทุกคนเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็คร่าวๆก่อนเลยละกันเนาะ อยากรู้รุ่นไหนสามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ แล้วไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้นุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ